เอาละค่ะ อย่างเมื่อตะกี้เนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องของประโยคไปแล้วนะคะพี่ออม
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ที่เราจะใช้และพบเจอบ่อยนั่นเอง
อืม ค่ะ
อย่างคำศัพท์แรกที่เราจะเจอแน่นอนในเรื่องกับการท่องเที่ยวคำแรกคือคำอะไรคะพี่ออม
Tourism ค่ะ T O U R I S M tourism แปลว่า
การท่องเที่ยวค่ะคำต่อไปนะคะก็คือจะคล้ายคำเมื่อกี้เลยแค่เปลี่ยนตัวอักษรด้านหลังนั่นเองก็คือคำว่า
Tourist ค่ะ
tourist เนี่ยแปลว่านักท่องเที่ยวนะคะ
T O U R I S T tourist นักท่องเที่ยวค่ะ ต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่ามันต่างกันแค่สองตัวหลังเอง เมื่อกี้เป็นเป็นเอ่อ R S M ใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้เป็น S T ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามันแปลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเหมือนกันเลย เพราะว่าคำว่าทัวร์เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่า
ท่องเที่ยวค่ะ
ใช่แล้ว ต่อไปนะคะคำว่า travel
T R A V E L travel
แปลว่า
การเดินทางนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
สำหรับประโยคต่อไปนะคะคำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า
province แปลว่า
จังหวัดนั่นเองค่ะ P R O V I N C E province จังหวัดค่ะ
ใช่ อย่างตัวอย่างเช่นนะคะ สมุทรสงคราม province ก็แปลว่าจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง
สมุทรสงครามค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า district ค่ะ แปลว่า
อำเภอค่ะ
D I S T R I C T district แปลว่าอำเภอค่ะ
ใช่
ต่อจากอำเภอเราต้องมีอะไรคะพี่ผักกาด
มันจะเล็กกว่าอำเภอนิดนึง
ก็คือเฉลยเฉลย
sub district ค่ะ
ก็คือตำบลนั่นเองนะคะ S U B ขีดแล้วก็ D I S T R I C T sub district ก็คือตำบลนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
ต่อจากอำเภอตำบลแล้วต้องมีอะไรคะ
เราต้องบอกที่อยู่ที่แคบลงอีก
อะไรนะถนนนั่นเอง
ใช่
อ่าสำหรับคำว่าถนนนะคะ ใช้คำว่า
road
สะกดยังไงคะ
R O A D ค่ะ
road แปลว่าถนนค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรารู้เรื่อง road รู้เรื่องอะไรไปแล้วนะคะ เราแบบว่าอยากจะบอกคนทุกคนว่าเนี่ยเราเป็นมัคคุเทศก์เราต้องใช้คำว่าอะไรคะพี่ประกาศ
น้องๆน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วคำนี้ก็คือคำว่าไกด์นั่นเองค่ะ
คำว่า ค่ะ ก็ guide นะคะ G U I D E guide แปลว่า guide หรือว่าแปลว่ามัคคุเทศก์เลยก็ได้ค่ะ
ใช่
สำหรับคำต่อไปนะคะ ก็คือเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เราต้องการจะพักที่ไหนนะที่ไหนนะพี่ประกาศ
ใช่โรงแรมไหมคะพี่ออม
ถูกต้องค่ะ ก็คำว่าโรงแรมนะคะ H O T E L hotel แปลว่า
โรงแรมค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ โอ๊ยพักเสร็จแล้ว หิว ต้องไปกินข้าวที่ไหนคะ
ร้านอาหาร
ถูกต้องค่ะ ซึ่งคำว่าร้านอาหารนะคะ เราใช้คำว่า restaurant หรือว่า R E S T A U R A N T restaurant แปลว่า
ร้านอาหารค่ะ
แล้วก็ไปร้านอาหารเนี่ย เราไปกินอะไรคะช่วงเช้าๆพี่ประกาศ
กินข้าวเช้าใช่ไหมคะพี่ออก
ใช่ค่ะ ซึ่งคำว่าข้าวเช้าภาษาอังกฤษว่า
breakfast ค่ะ
B R E K B R E A K F A S T breakfast นะคะ อาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าเราต้องมีอาหารอะไรคะ
อาหารกลางวันค่ะ
ค่ะ L U N C H lunch แปลว่าอาหารกลางวันค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารกลางวันเสร็จแล้ว อาหารอะไรคะพี่ประกาศ
มื้อสุดท้ายมื้อเย็น
dinner นั่นเอง อาหารเย็นค่ะ D I N N E R dinner อาหารเย็นค่ะ
ๆใช่
แล้วแล้วแบบบนโต๊ะเนี่ยแบบโอ้โหวันนี้อยากไปกินแบบอะไรนะที่แบบกระตากระตาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ไก่ไหมพี่ออม
ถูกต้องค่ะ ไม่รู้ได้ยังไงนี่
คำว่า C H I C K E N chicken
ไก่ค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากมีเนื้อไก่แล้วมีเนื้ออะไรคะอุดอูดอะ
เนื้อหมู
แมวเปล่าอ๋อ หมูหมูโอเค เนื้อหมู
อืม
ก็คำว่าเนื้อหมูนะคะ สะกด P O R K pork เนื้อหมูค่ะ
แล้วเนื้อสุดท้ายอือหือ
อร่อยมาก พี่ออมพี่ประกาศชอบกินมาก
มากมาก
ให้ทาย เนื้อหมาผิด
ไม่ไม่ใช
<laughs> เนื้อวัว
่
beef เนื้อวัวนั่นเองค่ะ ก็นี่นะคะก็เป็นคำศัพท์เบื้องต้นที่เราจะใช้สำหรับเวลาในการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดไปเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย